สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่แบบว่ากระทบเงินในกระเป๋าเราทุกคนเลยค่ะ ก็คือภาวะเงินเฟ้อที่ของแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆ อืม
ใช่ครับ กระทบกันทั่วหน้าเลยช่วงนี้
เราเลยอยากจะมาสำรวจกันหน่อยค่ะว่า สินทรัพย์ต่างๆ ที่เราถือครองหรือว่ากำลังสนใจจะลงทุนเนี่ยเอ่อประเภทไหนมันพอจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้ดี ตัวไหนรอด ตัวไหนอาจจะเสี่ยงหรือเหนื่อยหน่อยนะคะ
ครับผมสำคัญมากเลยครับเรื่องนี้ คือเงินเฟ้อเนี่ยพูดง่ายๆ สั้น ๆ ก็คืออำนาจซื้อของเงินเรามันลดลงอะครับ ของเท่าเดิมแต่เราต้องใช้เงินมากขึ้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นการเข้าใจว่าสินทรัพย์แต่ละอย่างมันเอ่อทนทานเงินเฟ้อได้แค่ไหนเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องจำเป็นมากครับสำหรับการปกป้องความมั่งคั่งของเราในระยะยาว
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากตัวที่เอ่อหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าปลอดภัยสุด ๆ เลย แต่จริง ๆ แล้วอาจจะเสี่ยงสุดในยุคเงินเฟ้อ อันนี้คือเงินสดหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ เงินสดหรือ cash เนี่ยถือว่าแพ้เงินเฟ้อแบบเต็มประตูเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพราะมูลค่าที่แท้จริงของมันเนี่ยมันลดลงตามอัตราเงินเฟ้อเลย ยิ่งเราถือไว้นาน ก็เหมือนเงินเรามันหายไปเรื่อยๆอะครับ ถ้าให้คะแนนความทนทานเงินเฟ้อแบบเป็นสัญลักษณ์สีนะ Green ดีเยี่ยม Orange พอใช้ Purple เสี่ยงสูง Red แย่มาก เงินสดนี่ต้องให้ red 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 เลยครับ คือเสี่ยงสูงสุด
โหแดง ห้า อันเลย แล้วถ้าเป็นพวก stable coins อะค่ะ พวก ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ที่มันผูกกับดอลลาร์ มันจะคล้ายๆกันไหม
คล้ายกันมากครับ คือ stablecoin มันก็เหมือนเงินสดในรูปแบบดิจิตอลแหละครับ ถ้าค่าเงินหลักที่มันอิงอยู่อย่างดอลลาร์สหรัฐ มันอ่อนค่าลงเพราะเงินเฟ้อ
อือหือ
มูลค่า stablecoin มันก็ลดลงตามไปด้วย คือมันเหมาะแค่ใช้พักเงินระยะสั้นๆ จริง ๆ รอจังหวะลงทุนหรือทำธุรกรรมคริปโตมากกว่า ไม่ใช่สินทรัพย์ไว้ถือยาวสู้เงินเฟ้อเลย ให้คะแนนความเสี่ยงก็สูงเหมือนกันครับ red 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 สี่อัน
โอเคค่ะ งั้นพวกเงินสด stablecoin นี่คือไม่น่ารอดเท่าไหร่ ทีนี้มาดูสินทรัพย์แบบดั้งเดิมที่คนมักจะนึกถึงเวลาเงินเฟ้อมา อย่างทองคำล่ะคะ อันนี้ยังเป็นที่พึ่งได้อยู่ไหมคะ
ทองคำหรือ gold เนี่ยเอ่อยังถือว่าเป็น store of value หรือสินทรัพย์รักษามูลค่าที่พิสูจน์ตัวเองมานานมาก ๆ นะครับ
อืม
คือคนยังเชื่อมั่นว่าระยะยาวมันจะรักษามูลค่าได้ แม้ว่าระยะสั้นราคาอาจจะผันผวนบ้าง จากตลาดฟิวเจอร์สบ้าง นโยบายดอกเบี้ยบ้าง แต่พื้นฐานมันคือความหายาก ประวัติศาสตร์ยาวนาน ก็ยังถือเป็นตัวเลือกที่ดีครับ ในการกระจายความเสี่ยง ให้สามเขียวครับ
สามเขียว โอเคค่ะ แล้วถ้าเทียบกับอสังหาริมทรัพย์ พวกบ้านคอนโดล่ะคะ
อสังหานี่ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเรามีอยู่ในทำเลดีๆ เนี่ย ค่าเช่ามันมักจะปรับขึ้นตามเงินเฟ้อได้
อ๋อใช่ใช่
เจ้าของก็ได้ประโยชน์ไป แต่ก็มีความเสี่ยงนะเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้นทำให้กู้แพงขึ้น แล้วก็สภาพคล่องต่ำ ซื้อขายไม่ง่าย อันนี้ให้ประมาณ orange orange สองส้มแล้วกันครับ
สองส้ม แล้วถ้าเป็นที่ดินเปล่าๆเลยล่ะคะ อันนี้ต่างจากบ้านคอนโดไหม
ต่างครับ ที่ดินเปล่า แม้จะไม่มีค่าเช่าเข้ามาเหมือนตึกหรือคอนโดนะครับ แต่จุดแข็งสำคัญเลยคือ มันมีจำกัดจริง ๆ อุปทานใหม่ไม่มีทางเพิ่มได้
อืม
ถ้าเราเลือกทำเลดีๆ มีศักยภาพในอนาคตเนี่ย ราคาที่ดินระยะยาวมีแนวโน้มโตดีมากๆ ชนะเงินเฟ้อได้สบายๆเลย ถือเป็นตัวต้านเงินเฟ้อที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ ถ้าเราถือยาวได้นะ ให้ ห้า เขียวเต็มไปเลย
โห ที่ดินนี่ห้าเขียวเลย น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้ขยับมาทางตลาดทุนกับโลกดิจิตอลบ้าง หุ้นทั่วไปนี่เป็นไงคะในภาวะเงินเฟ้อ
หุ้นหรือ stocks เนี่ยต้องเลือกเป็นตัวตัวๆหรือเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมไปครับ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะดีหมด
ไม่ใช่ครับ หุ้นของบริษัทที่แบบว่าแข็งแกร่งจริง ๆ มีอำนาจในการขึ้นราคาสินค้าตามต้นทุนได้ อย่างพวก tech บางตัว พลังงาน หรือสินค้าจำเป็นเนี่ย มักจะทำผลงานได้ดี ชนะเงินเฟ้อได้
ค่ะ
แต่ถ้าเลือกผิดตัว บริษัทส่งผ่านต้นทุนไม่ได้ก็แย่เหมือนกัน ความเสี่ยงมี แต่ศักยภาพก็สูงครับ ให้กลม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 สี่เขียวครับ
สีเขียว โอเคค่ะ มาถึงพระเอกของช่องเราบ้าง Bitcoin หรือ บี ที ซี ที่เขาเรียกว่าทองคำดิจิตอลทำไมตัวนี้ถึงถูกมองว่าสู้เงินเฟ้อได้ดีค่ะ
ครับบิตคอยจุดแข็งที่สุดเลยคือการออกแบบให้มีจำนวนจำกัดตายตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญไม่มีใครสร้างเพิ่มได้อีก
อือหือจำกัดแน่นอน
ใช่ครับ มันเหมือนที่ดินหรือทองคำในโลกจริง ๆ เลย ต่างจากเงินปกติที่ธนาคารกลางพิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ กลไกนี้แหละครับที่ทำให้เกิด narrative ว่ามันเป็นสินทรัพย์รักษามูลค่าระยะยาว สู้เงินเฟ้อโดยเฉพาะ ก็เลยได้คะแนนสูงสุดไปเหมือนกัน กรืบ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 ไฟเขียวครับ
ถึงแม้ว่าระยะสั้นราคาจะเหวี่ยงมาก ผันผวนสุดๆ เลยก็ตาม
ถูกต้องครับ ความผันผวนระยะสั้นเป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องยอมรับให้ได้ แต่ถ้ามองที่คุณสมบัติพื้นฐานเรื่องการต้านทานการด้อยค่าของเงิน หรือ debasement จากเงินเฟ้อเนี่ย Bitcoin ถือว่ามีโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้เลย
เข้าใจค่ะ แล้วคริปโตตัวอื่น ๆ ล่ะคะ อย่าง Ethereum หรือ อี ที เอช Solana SOL หรือพวกเหรียญใหม่ ๆ เลย เอ ไอ Tokens อาร์ ดับเบิลยู เอ พวกนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ อย่าง Ethereum หรือ อี ที เอช เนี่ย ก็มีศักยภาพสูงนะครับ เพราะมีการใช้งานบนเครือข่ายเยอะมาก โดยเฉพาะในโลก DeFi
ใช่ค่ะ Active มาก
แล้วก็มีกลไกเผาเหรียญ อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า ที่ทำลายเหรียญทิ้งไปส่วนหนึ่งจากระบบ ช่วยลดอุปทานหมุนเวียนได้ ส่วนเหรียญอื่น ๆ อย่าง SOL หรือกลุ่มใหม่ ๆ พวก เอ ไอ Token หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ ที่เอาสินทรัพย์โลกจริงมาทำเป็นโทเค็นเนี่ย
อืม
พวกเนี้ยมีโอกาสโตแบบก้าวกระโดดเลย แต่ก็แน่นอนมาพร้อมความเสี่ยง ความผันผวนที่สูงมาก เพราะยังใหม่ ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะ คะแนนก็จะหลากหลายหน่อยครับ อาจจะ Green Orange Purple หรือ Purple Orange แล้วแต่ตัวแล้วแต่ปัจจัยเลยครับ
ฟังดูแล้วสรุปคือไม่มีสินทรัพย์ตัวไหนที่แบบ perfect เป็นคำตอบเดียวเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับ แต่ละอย่างมีข้อดีข้อเสียความเสี่ยงต่างกันไปจริง ๆ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ไม่ควรเอาเงินทั้งหมดไปลงที่เดียว
การกระจายความเสี่ยง
ใช่ครับ การกระจายความเสี่ยงไปในสินทรัพย์หลาย ๆ แบบที่เราเข้าใจมันดีพอเนี่ย คือหัวใจเลยครับ ของการสร้างพอร์ตที่แข็งแกร่งในยุคเงินเฟ้อแบบนี้
ชัดเจนเลยค่ะ คือเงินเฟ้อมันน่ากลัวเนอะ มันกัดกินมูลค่าเงินเราไปเรื่อยๆ แบบเงียบๆ
ครับผม
การจะอยู่รอดแล้วก็ทำให้เงินเราเติบโตได้ในยุคนี้ก็ต้องอาศัยความเข้าใจ การประเมินสถานการณ์ แล้วก็จัดพอร์ตให้เหมาะกับเป้าหมายและความเสี่ยงที่เรารับได้จริง
ใช่เลยครับ แล้วก็อาจจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงว่า เป้าหมายการลงทุนยุคนี้อาจจะไม่ใช่แค่ทำให้พอร์ตไม่ขาดทุน หรือแค่รักษาอำนาจซื้อเดิมไว้นะครับ
ๆ ค่ะ
แต่ควรตั้งเป้าให้พอร์ตเรามันเติบโต สร้างผลตอบแทนที่แท้จริงได้ด้วย แม้ว่าของข้างนอกมันจะแพงขึ้นทุกวันก็ตาม ซึ่งจริง ๆ นอกเหนือจากสินทรัพย์ที่เราคุยกันไปเนี่ยเอ่อบางทีสินทรัพย์ทางเลือกอื่น
อย่างเช่นอะไรคะ
ๆ ที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมาก ๆ อย่าง งานศิลปะของสะสมหายาก หรือแม้แต่พระเครื่องบ้านเราเนี่ย ก็อาจจะเป็นคำตอบสำหรับบางคนได้เหมือนกันนะครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ เป็นมุมมองที่เปิดกว้างมากๆเลย วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลย ขอบคุณมากๆนะคะ
ยินดีครับ
แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรา แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตการวิเคราะห์ดีๆ ในโลกคริปโตและสินทรัพย์ดิจิทัลกันค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ